สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนปาล์มนะครับ ผมก็ห่างหายจากการถ่ายคลิปไปโดนแล้วนะครับ มื้อนี้สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับ มาตัดปาล์ม วันนี้กำลังตัดนะครับ น่าจะได้เต็มรถอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าขายวันนี้จะได้ตังค์กี่บาทนะครับ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันมาเนาะครับพี่น้อง เมื่อยครับมื้อนี้ ช่วงนี้หายไปกะคือเก่าครับ บ่ได้หายไปจากโลกโซเชียล แต่ว่ากะบ่มีเวลานะครับ ช่วงนี้งานหลายนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ พี่น้อง ตอนนี้กำลังตัดนะครับ ปาล์มอยู่ต้นนี้ ต้นที่มีฮังต่อเฝ้านะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งฮังต่อ พี่น้องเบิ่ง ไอ้ซูมไปเบิ่งชัดๆ น่ากลัวครับ ป๊าด ต่องานแบบหลาย ตอนนี้ผมก็ตัดลงมาเรียบร้อยนะครับ มือหนึ่งตัดนะครับ มือหนึ่งถ่าย มันก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่ ตัดลงมาแล้ว ทะลายใหญ่นะครับ สุก 100% นี่ เดี๋ยวสิเคลื่อนมาต้นนี้ ต้นนี้นะครับ โอ้ แผนกแบก ปวดแผนกตัด เคียวยาว 6 เมตรนะครับ คนอีก 150 160 แสดงว่าต้นนี้สูงประมาณ 8 เมตร 9 เมตร พี่น้อง นะ ต้องหาทางเข้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่รถนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดนะครับ อีกเคียวหนึ่ง ตัดซอยกันมันยังสิแล้วเร็วๆ นะครับ ตอนนี้ผมก็เซาเมื่อย ผมก็ถ่ายคลิปไปนำ เดี๋ยวยังไปพ้อกันอยู่ท้ายรถครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เต็มรถแล้วครับ พร้อมที่จะไปขายแล้ว โอเคครับ ไปพ้อกันอยู่ลานนะครับ ตอนนี้ก็เอามาขายแล้วนะครับ